ครับกับสภาพของท่อร่วมไอดี 1.9 นะครับ Isuzu All New D-Max 1.9 นะครับที่ระยะ 229,000 กว่านะครับ ตัวนี้ สภาพก่อนทำการล้างนะครับ ภายในช่อง port ในแต่ละ port นะครับ เขม่าค่อนข้างจะจับตามผนังโดยรอบเลยนะครับ ส่วนท่อร่วมไอดีนะครับท่อโค้งหยดน้ำก็ เต็มเหมือนเดิมนะครับ ตาม สเปคเขานะครับตามดีไซน์การออกแบบ นี้ก็เดี๋ยวทำการล้างแล้วก็ทำการอุดไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ
ภาพท่อร่วมไอดีครับคันที่1ครับของ 1.9 นะครับหลังทำการล้างนะครับ ภาพท่านในครับ ตัวนี้ก็รอทำการประกอบนะครับเดี๋ยวไปดูท่อร่วมไอดีกันครับ ท่อร่วมไอดีของตัว 1.9 นะครับหลังทำการล้างนะครับ มีล้างด้วยน้ำยานะครับเขม่าจะ ออกหมดนะครับตัวนี้ ตรงช่วง ท่อโค้งหยดน้ำนะครับตัวที่เต็มๆเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็ล้างแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวทำการอุดเลยนะครับตัวนี้แต่ลูกค้า remap ติดโค้ดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำการอุดให้เลยนะครับ ก็ตัวชุดโซลินเดอร์ ก็พวกชุด วาล์ว EGR นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคันที่2ครับตัว All New นะครับ
คันที่ 2นะครับเป็น All New 3000 นะครับที่ระยะ 266,000 กว่านะครับตัวนี้ก็ ภาพของช่อง port ทางเข้า ID นะครับ ก่อนทำการล้างนะครับเดี๋ยว ต้องทำความสะอาด เขม่าต่างๆออกให้โล่งที่สุดนะครับ
ภายในช่องของ EGR นะครับที่ท่านเห็นก็ เป็นช่องเกือบจะปิดเลยนะครับ เป็นปัญหาเดิมๆครับตัวนี้ครับวันนี้ก็จะทำการล้างเลยนะครับ ภายในท่อร่วมไม่ดีนะครับด้านในนะครับ ลิ้นอากาศช่องที่2ที่ท่านเห็นก็ พอกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวทำการล้างแล้วก็ ทำความสะอาด ใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ ในแต่ละช่องนะครับเดี๋ยวพยายามซูมให้เห็นด้านในนะครับ ก่อนล้างนะครับ นี่คือรูปโดยรวมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมา ทำการล้างต่อนะครับ
All New นะครับ ช่อง port ทางเข้าดีข้างฝาสูบหลังทำการล้างนะครับ นี่ก็จะกินคลีนหน่อยนะครับให้สะอาดที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปดูท่อร่วมไอดีกันเลยครับ
ท่อร่วมไอดีนะครับ จะเห็นว่าท่อโค้ง ท่อของด้านมาจากเขม่า EGR นะครับ จะเห็นว่าเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าตามปกตินะครับจากที่ ช่องเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็ช่องที่มาจาก เขม่า EGR ครับตัวนี้ก็ จะเห็นได้ว่า เขม่าเราล้างออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวภายในท่อร่วมนะครับ พยายามจะซูมให้เห็นด้านในนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ ในแต่ละช่องนะครับของ ท่อร่วมไอดีนะครับ เรือนลิ้นเร่งนะครับ หลังทำการล้างนะครับตัวนี้แล้วก็ เก็บมอเตอร์ EGR นะครับ เดี๋ยวทำการหล่อลื่นแล้วก็ประกอบคืนไปนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นตัว วีโก้ยกสูงอีกคันนึงนะครับพรุ่งนี้ ก็ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ 0803379950 นะครับ 0803379950 นะครับ ก็พิกัดบ้านคลองล้างนะครับตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube แล้วก็ช่องแฟนเพจนะครับล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมรถยนต์นะครับ ส่วนช่อง Facebook ก็ช่างเกตล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยาซ่อมรถยนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ